วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ eCar Expo ที่นอร์เวย์นะครับ แล้วก็จนสุดท้ายผมได้เห็น Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ อันนี้เราไม่ได้มีโอกาสขับ แต่ว่าผมก็แค่จะดูว่าเป็นยังไงนะ แล้วก็มันมี สาม คันนะครับที่เราดูนะครับ มีสีเทา มีสีเหลือง แล้วก็มีสีขาวนะครับ ผมก็อยากจะดูสีเหลืองนะครับ เพราะว่าผมก็สีเหลืองเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเค แล้วก็มันเล็กนะครับ มันเล็กพอๆกับ หรือว่าจริงๆมันเล็กกว่าเอ่อเล็กกว่า เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับนั่นเขามีใช่เขามี size comparison นะครับ เนี่ยมันจะมันจะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าจมูกของ อี เอ็กซ์ สี่สิบหรือไม่ใช่ E จมูกของ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ มันมันยาวกว่ามั้ง ก็แปลว่าสรุปแล้วพื้นที่ของ อี เอ็กซ์ สามสิบ มันอาจจะพอๆกันมั้ง โอเค เราจะเริ่มดูข้างหลัง โอเคแล้วกันเนี่ย charge port นะครับ อยู่ฝั่งนี้นะ ก็ดีสำหรับยุโรปนะครับ เพราะว่าเราขับข้างนี้อ่ะ ถ้าเป็นเมือง Thai charge port มันน่าจะอยู่ฝั่งนี้ แต่ว่าถ้าเป็น Thai มันก็คงจะอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็เปิดท้ายหลังอย่างนี้นะครับ มีมอเตอร์นะครับ แล้วก็มีที่เยอะนะเนี่ย ผมก็ประทับใจนะ เปิดมาดู โอ้ มีที่ แล้วก็เราก็เปิดข้างล่างมีมีที่ไว้ของข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็ขยับแผ่นนี้ขึ้นไปอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าเราต้องการให้มันสูงหน่อยนะครับ แล้วก็อ่าแล้วอันนี้ผมก็ชอบนะครับ มันมีตะขอที่เป็นเหล็กนะครับ สี่อันนะ แล้วก็มี สิบสอง โวลต์ที่นี่นะครับ มีไฟที่นี่ ก็แค่นั้นมั้ง ไม่ค่อยมีอะไรเยอะ แล้วก็ปิด โอเค แล้วก็เดี๋ยวเช็คเบาะข้างหลังนะครับ ตอนนี้ผมได้ขยับเบาะข้างหน้า ให้มันเป็นให้มันพอดีสำหรับผมนะ แล้วก็อันนี้อ่ะ จะให้ดูนะว่ามันแคบ โอเค มันมีที่แค่นี้นะ <laughs> โอเค อย่างน้อยเราเอาขานี่นะเราเอาเราเอาเท้าเสียบใต้เบาะได้ แต่ว่ามันยังรู้สึกแคบๆนะครับ ก็รถมันไม่ใหญ่อะก็จะทำยังไงได้นะครับ โอเค มี ยู เอส บี ซี สองอันที่นี่ แล้วก็อันนี้แปลกนะ ปุ่มอยู่ที่นี่นะครับ จะเปิดกระจกกับเปิดปิดกระจกอยู่ที่ <laughs> แปลกๆทำไมมันไม่อยู่ที่นี่อ่ะมันไม่ไม่อยู่ที่นี่ อันนี้เป็นประตูฮะแบบเปิดประตูอย่างนี้ <laughs> แปลกๆเอาเราดึงเข้ามาแต่ว่าตอนนี้มันแปลเป็นอย่างนี้เอาไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเราต้องปล่อยแล้วก็ดึงเข้ามาอย่างนี้ โอเคอืมอืมโอเคอ่าที่นี่ก็มีกระจกเอ่อ panorama roof แต่ว่าปิด cover ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นในเมือง Thai คุณก็คงต้องติดฟิล์มมืดๆนะครับ แล้วก็ไม่มีที่ถืออะไรที่นี่นะครับ มีไฟที่นี่ แล้วก็อันนี้มันเป็นของถ้าเราจะเอานั่นแหละ securing wall ใส่ที่นี่นะครับ อันนี้นะครับ โอเค แล้วก็มันก็ไม่ใช่จะมีที่เยอะนะ เออเออผม ร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรแล้วก็เหลือสักไม่รู้อะสี่นิ้วมั้ง ก็มีที่นิดหน่อย ถ้านั่งกลางๆนี่ ก็เออ แคบหน่อยนะครับ แต่ว่าที่มันดีอะคันนี้นะครับ อี เอ็กซ์ สามสิบ มันไม่มี hump กลางๆนั่นนะถ้าเป็น เอ็กซ์ ซี สี่สิบ มันจะมี hump กะเพราะมันเป็น fossil platform อันนี้มันเป็น อี วี platform นะครับ แล้วก็มันมีเกะอย่างนี้ออกมาได้นะแบบเฮ้ยแปลกนะเนี่ยฮะโอเค แล้วก็ในเกะนะมันก็มีมูสฮะเนี่ยโอ้ detail made in China ฮะอันนี้มันของสวีเดนไม่ใช่เหรอเนี่ย Moose made in China เอ๊ะ <laughs> โอเค แล้วก็มีที่ไว้ของนิดหน่อยนะนะ เอาขวดอะไรมั่งเสียบในนี้นะขวดน้ำอะไรมั่งครับ แล้วก็คันนี้นะครับ มันไม่มี center console มันจะเป็นแค่นี้นะอ่ามันมันพับออกไม่ได้ไม่มี มันมีแค่นี้อ่ะ ก็เออเออเออใช้ได้มั้ง โอเค ตอนนี้มีคนกำลังทำความสะอาด <laughs> แล้วผมก็จะจับทุกที่ให้มันเปื้อนอีกทีหนึ่งนะครับแฮนี่แบบเฮ้ย <laughs> เขาก็ อ้าวเพิ่งจะทำความสะอาดแล้วก็จะเปิดประตูอีกแล้ว นั่น โอเค เนี่ยเบาะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ปุ่ม ตัวนี้ปุ่มใหม่นะครับของ Polestar กับ Volvo มันจะเป็นแค่ปุ่มเดียวนะ ถ้าเราจะขยับไปข้างหน้าเราก็ขยับไปอย่างนี้นะครับ ข้างหลังจะขึ้นจะลงนะครับ หรือว่าถ้าเราจะปรับเบาะเราจะหมุนปุ่มนี้นะฮะผมก็ว่ามันเลิศดีนะ เพราะว่าทำไมเราจะต้องการหลายปุ่ม เราก็ใช้ปุ่มเดียวก็ได้นะครับ แค่มี multifunction นะครับฮะแล้วแล้วก็อันนี้มันเป็นคิดว่ามันเป็นนวดนะครับ ปุ่มกลางนะแต่ว่า ใช่รู้สึกมันมันเดี๋ยวเราเราเรานั่งดูนะครับ แล้วก็เนี่ยสไตล์ของนี้นะครับ มันเป็นแบบสไตล์นอร์ดิกมันเป็นผ้าคล้ายๆ Polestar นะปุ๊บปิดประตูอืมเอ้ยมันหนาวแน่ๆเร่งอุณหภูมิ โอเค แล้วก็เดี๋ยวต้องขยับเบาะเอ้ยไม่ใช่เออใช่เนี่ยผมก็เคยชินต้องต้องชินว่ามันเป็นปุ่มเดียวนะครับ อันนี้มันจะมีไฟอินฟราเรดแล้วก็มีกล้องนะครับ ดูดูเรานะครับ ใช่ sending data to China ต้องเฝ้าดูว่าเราไม่ทำอะไรผิดนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็มีจอใหญ่นะ Android based นะครับ แล้วก็มี assistant นะ What uh, what is the weather outside เอ้ยลืมไปเลย
For øyeblikket er det minus tolv grader og for det meste skyet i Lillestrøm.
อ๋อ มัน
I dag skal det bli skyet, med temperaturer mellom minus tretten og minus tolv grader. På grunn av vindforholdene for øyeblikket føles det som minus sytten grader.
อ๋อ โอเคโอเค พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว โอเค โอเค มันพูดภาษานอร์เวย์แต่ว่ามันเข้าใจภาษาอังกฤษเออเหมือนผมแล้วนะครับ โอเค เนี่ย ปรับแอร์อย่างนี้นะ ฮะ อันนี้มันมันจะรู้ก่อนเนี่ย มันจะมันจะทำความสะอาดง่ายไหมอย่างนี้อ่ะ โอเค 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 แล้วก็ปุ่มเป็นอย่างนี้นะ เนี่ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษโอ้สไตล์มันแปลกๆหน่อยนะ ฮะ แล้วก็อันนี้มันเป็นยังไง มันเป็นมันเป็นมันเป็น haptic feedback หรือว่ายังไงเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นปุ่มธรรมดานะ ผมไม่ชอบปุ่มที่มันเป็น haptic feedback อันนี้จะเป็นปุ่มธรรมดานะครับ ก็ดี แล้วก็มีอันนี้นะครับมันเป็นเกะที่เราเอาออกดันเข้าไปแล้วก็เอาดึงออกมาได้นะครับ ที่ไว้ขวดนะครับ แล้วก็อันนี้มันเปิดไม่ได้นะมันก็ต้องอยู่อย่างนั้นนะครับแล้วเนี่ย เฮ้ยมีเสียงอะไรไหมโอเคใช่ไหม แล้วก็อันนี้นะครับมันเป็นแผ่นคล้ายๆเทสลานะครับคือเราเอามือถือไว้ที่นี่นะเดี๋ยวปิดอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบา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 อุณหภูมิหน่อยมันเริ่มร้อนนะ มันจะชาร์จได้ข้างเดียวนะครับถ้าเราย้ายมาที่นี่ คุณก็อาจจะคิดว่าอ๋อมีที่ชาร์จสองแผ่นเหมือนเทสลา ไม่มีนะครับมีแค่ข้างเดียว <laughs> โอเคโอเคแต่ว่าเราก็เปิดเปิดอันนี้นะครับเปิดฝา แล้วก็มันมีที่ไว้ของใต้นี้นะครับเออแล้วก็มี ยู เอส บี ซี สองอันนะแต่ว่าไม่รู้ว่า สิบสองโวลต์ มันอยู่ไหนอะสิบสองโวลต์ outlet ไม่รู้นะครับแล้วก็อันนี้มันเปิดไม่ได้หรอผมผมก็ว่ารถคันนี้มันดีไซน์แปลกๆนะผมไม่เคยเจออย่างนี้นะเนี่ยมัน basic มากนะครับไม่มีไฟ ที่กระจกนะครับ ที่นี่ก็ไม่มีไฟ ที่กระจกนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับแล้วก็เช็คตรงนั้นว่าที่นี่มันมีที่เยอะแค่ไหน เออโอเคข้างหลังนี้ดีนะครับพวงมาลัยนี่ก็รู้สึกสบายดีนะแต่ว่าจนสุดท้ายผมก็ต้อง test ดูนะว่ามันดีแค่ไหนแล้วก็จะให้ดูนะว่า คันนี้นะครับมันมี frunk ถ้าเราเปิดนี้นะ โอ เค แล้วมันไม่มันก็เนี่ยมี frunk น้ำปัดฝนใส่นี่นะครับ แล้วก็ เนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้จะใหญ่มากแต่ว่าก็เอาสายชาร์จอะไรใส่ได้นะครับ แล้วก็เราจะปิดเราก็แค่ เอาดันแรงๆหน่อย ปั๊มมันก็ปิดนะครับ โอเคมีกล้องข้างหน้าแล้วเนี่ย โอเคอันนี้ก็เป็น อี เอ็กซ์ สามสิบ first impression ผมก็ยังไม่ได้ไม่ไม่เคยลองขับยังไม่เคยทำอะไรนะครับก็เดี๋ยวต้องรอให้มันพร้อมหน่อย press car ที่นอร์เวย์แล้วเราก็จะเริ่ม test หนึ่งพัน กิโลเมตร banana box test รีวิวภายในอะไรทุกอย่างนะครับก็ตอนนี้ก็ได้ลองดูก่อนว่ามันเป็นยังไงเนี่ย โอเคนั่นคงจะเป็นแค่นั้นนะครับขอบคุณที่คุณดูไปแล้วแล้วก็เราก็ปะกันใหม่สวัสดีครับ